สวัสดีค่ะ Clubaroy สัญจรวันนี้นะคะจินขอรับอาสาค่ะ พามาสัญจรหาของอร่อยๆที่หัวหินเลยค่ะ และที่หัวหินเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นชื่อค่ะว่ามีร้านอร่อยๆหลายร้านเลยนะคะ แต่ว่าบางร้านเนี่ยก็จะต้องรอนาน วันนี้ค่ะจินเลยพามาหาร้านอร่อยๆแบบไม่ต้องรอนานนะคะ มีทั้งอาหารทะเลค่ะ ขนมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ครบทุกรสชาติเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจินจะพาไปชิมร้านไหนบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ ร้านแรกที่จินพามาในวันนี้นะคะ ขอบอกว่าเปิดมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ๊ใหญ่นั่นเองค่ะ อยู่ที่หัวหินซอย เจ็ดสิบ นะคะ ส่วนเมนูแนะนำของร้านนี้นะคะ ก็คืออุด้งต้มยำค่ะ แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ แต่ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ตามจินเข้าไปชิมเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูที่จีนบอกบอกไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้เลยค่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ แล้วก็อุด้งต้มยำ ส่วนนี่ค่ะเมนูพิเศษเลยนะคะ คืออุด้งเย็นตาโฟแห้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ นี่ อืม มันเป็นเส้นปลาด้วยค่ะ แล้วเส้นอะ มันดึงๆอะ มันนุ่มมากเลย อร่อยมาก แล้วเย็นตาโฟคือเขาก็เหมือนปรุงมาให้อยู่แล้ว มันก็จะออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึง อันนี้ก็เป็นเส้นปลาเหมือนกันนะคะ อุด้งต้มยำด้วย จริงๆจินว่าเหมาะมากเลยนะ คนที่แบบไม่อยากกินแป้งเยอะๆหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบ ผสมเนื้อปลาเข้าไป น้ำต้มยำด้วย พอเป็นต้มยำมันเขาก็จะแบบ มันเป็นรสชาติของต้มยำซึ่งมีถั่วด้วย มันก็จะหอมมากค่ะ อีกเมนูเด็ดนะคะของร้านนี้ค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เนื้อเยอะมากอ่ะ จริงๆ ดีมากคือดี อืม เฮ้ย มันอร่อยมากอ่ะ ใครมาเราไม่ได้กินนี่คือพลาดนะ จริงๆ ทั้งสามเมนูนี้นะคะ จินการันตีว่าอร่อยมากๆค่ะ ใครที่ผ่านมานะคะ ที่หัวหินซอย เจ็ดสิบ เนี่ย ก็มาทานกันได้นะคะ มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีเมนูข้าวด้วยค่ะ และร้านที่สองที่จินพามาในวันนี้นะคะ ก็คือร้านขนมหวานบ้านป้าปรางค่ะ ซึ่งเมนูเด็ดที่จินแนะนำในวันนี้นะคะ ก็มีถึง ห้า เมนูด้วยกันนะคะ อันนี้เลยค่ะ ข้าวเหนียวดำเปียกเผือกนะคะ ข้าวฟ่าง กล้วยบวชชีค่ะ สาคูเปียกมะพร้าวแปะกล้วยนะคะ แล้วก็ฟักทองแกงบวชค่ะ จินขอเริ่มอันนี้ก่อนละกันนะ เพราะว่าจินไม่เคยกินมาก่อน อยากรู้ว่าเป็นยังไง ข้าวฟ่าง กะทิเยอะมากเลยอ่ะชอบ อืม เฮ้ย อร่อยมากค่ะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ กล้วยบวชชี เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่อีกเหมือนกัน อืม ข้าวเหนียวดำเปียกเผือก เคยกินแต่ข้าวเหนียวถั่วดำ มันมีความหอมของข้าวมากๆอยู่ในนี้ อันนี้ก็อร่อย เมนูต่อไปนะคะ สาคูเปียกมะพร้าวแปะกล้วยนะคะ อันนี้อร่อยมากจริงๆ และเมนูสุดท้ายนะคะ ที่จินจะแนะนำคือฟักทองแกงบวชนั่นเอง อืม ความหอมของฟักทอง ความมันของฟักทองแบบผสมกับน้ำกะทิอะไรเงี้ย จินว่ามันเข้ากันได้ดีมาก สำหรับคนที่ชอบทานขนมหวานนะคะ จินการันตีเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ ขนมหวานบ้านป้าปรางเนี่ยนะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่รักสุขภาพเนี่ยมาทานได้ค่ะ เพราะว่าไม่หวานจนเกินไปหวานแบบพอดีพอดีเลยค่ะ ด้วยความอร่อยของขนมหวานไทยนะคะ จีนขอมอบป้ายการันตีความอร่อยจาก Clubaroy ค่ะ ให้ร้านขนมหวานบ้านป้าปรางค่ะ และร้านที่จินพามาร้านต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คือร้านขนมจีนป้าหลานั่นเองค่ะ ซึ่งร้านขนมจีนร้านนี้นะคะ มันแตกต่างจากที่อื่นค่ะ เพราะไม่ใช่เป็นขนมจีนน้ำยานะคะ เหมือนที่อื่น ที่นี่ค่ะ เป็นขนมจีนที่ทานกับงบปิ้ง หรือว่าเป็นห่อหมกปิ้งนั่นเอง แล้วก็จะมีปลาทูค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำปลา ซึ่งเราก็กินกับขนมจีนเหมือนกัน ตอนนี้ค่ะ จินขอตัวไปชิมขนมจีนก่อนนะคะ ป้าคะเอามาชุดหนึ่งเลยค่ะ เอาปลาตัวเล็ก ปลาแยกเหรอคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ขนมจีน แล้วก็มีนี่คืองบปิ้งนะคะ นี่ก็ปลาทูกินด้วยกันกับน้ำจิ้มเลยนะ อร่อยมาก คนนะคะจะคิดว่าขนมจีนอ่ะจะต้องทานกับอะไรที่เป็นแกงๆหรือว่าห่อหมกปิ้งเนี่ยนะคะหรืองบปิ้งเนี่ยจะต้องทานกับข้าวแต่ว่าพอมาทานผสมกันแล้วทุกอย่างก็เข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ แบบไม่น่าเชื่อจินไม่เคยกินมาก่อนเพิ่งลองกินที่นี่ครั้งแรก สำหรับใครนะคะที่ชอบทานอาหารที่ หาไม่ได้นะในกรุงเทพหรือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นของเขานะคะก็มาทานที่นี่ได้เลยนะคะขนมจีนป้าหลานั่นเองค่ะด้วยความอร่อยแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครนะคะจีนเลยขอมอบนี่เลยค่ะป้ายความอร่อยจาก Clubaroy นะคะให้ร้านขนมจีนป้าหลาค่ะ และตอนนี้นะคะจิงก็เข้ามาอยู่ในร้านชานะกาหลงแล้วนะคะจิงก็ได้สั่งนี่เลยค่ะเป็น signature นะคะของร้านนี้ก็คือชานะกาหลงนั่นเองนะคะเป็นชาของภาคใต้นะคะ ที่ชื่อชานะกาหลงเนี่ยนะคะเพราะว่าชาตัวนี้เนี่ยนะคะมันมาจากอำเภอควนกาหลงนะคะจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับคลายร้อนนะคะก็คือนี่เลยค่ะขนมปังปิ้งนิวเทลล่าค่ะ ตัวชานะกาหลงเนี่ยนะคะ ก็มีกลิ่นชาที่หอมหวานชัดเจนมากเลยค่ะแล้วก็ ออกหวานหน่อยๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่เดินอยู่ข้างนอกนะคะหัวหินร้อนๆค่ะหรือว่าเพิ่งทานขนมจีนป้าหลาเสร็จเนี่ยนะคะแล้วอยากจะชิมขนมหวานอร่อยๆนะคะก็สามารถเดินเข้ามาในร้านนี้ได้เลยค่ะชานะกาหลงค่ะ มาถึงหัวหินทั้งทีนะคะถ้าไม่ได้ทานอาหารทะเลเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าจีนมาไม่ถึงค่ะจีนก็เลยพาเพื่อนๆมาที่นี่เลยค่ะป้ามาลีซีฟู้ดค่ะอาหารทะเลที่นี่เนี่ยนะคะขอบอกว่าสดมากๆเลยค่ะเขามีเรือเนี่ยไปจับปลาเองเลยนะแล้วขอบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะคะชิลๆสบายๆเหมือนนั่งทานอาหารทะเลที่บ้านเลยค่ะแต่ว่าอาหารทะเลจะสดแค่ไหนนะคะเดี๋ยวตามจีนไปชิมเลยค่ะ อาหารทะเลของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะจีนมีมาแนะนำทั้งหมดหกเมนูด้วยกันค่ะกุ้งอบเกลือค่ะกุ้งมะขามปูผัดผงกะหรี่ต้มยำรวมมิตรน้ำใส จ้อปูค่ะแล้วก็ปลาเก๋าสามรสค่ะ อะไรก่อนดี อืมปลาเก๋าทอดสามรสเนี่ยนะคะ พอมันผสมกับซอสใช่ไหมความกรอบของปลาแล้วแบบตอนแรกมันยังไม่ได้ราดลงไป มันก็ยังมีแบบความกรอบอยู่อะพอใส่ซอสลงไปมันก็แบบเปรี้ยวหวานแบบอร่อยมากค่ะ มันเข้ากันได้ดีมาก แล้วเนื้อปลาสดมากค่ะ ต่อมานะคะจ้อปูจ้อปูเนี่ยนะคะ ทางร้านทำเองด้วยนะคะ นี่ อืม ต่อมา กินต้มยำดีกว่า ดีมากอะ อืม อร่อยมาก รสชาติต้มยำนะคะ แซ่บมากเลย ถ้าคนชอบทานแบบรสเผ็ดๆนิดนึงเนาะ มันจะออกแบบ เผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ ว้าว มาที่ชามต่อไปดีกว่าค่ะ กุ้งอบเกลือ ต้องแกะนิดนึงนะ กินทั้งเปลือกไม่ได้นะ รู้เปล่า อันนี้คือสิ่งที่เรารอคอย อืม สดมากอะ น้ำจิ้มเขานะคะ อร่อยมาก คือรสชาติมันกลมกล่อมมาก แล้วอย่างที่บอกว่าของเขาสดมาก มันก็เลยยิ่งทำให้แบบ เหมือนมันเข้ากันได้ดีมากขึ้นนะคะ ชามต่อไปของเรานะคะ กุ้งมะขาม นี่ดูดิซอส น่ากินมากอะ อืม สุดยอดค่ะ อร่อยมากจริงๆ เมนูสุดท้ายที่จินแนะนำวันนี้ก็คือปูผัดผงกะหรี่นะคะ จินเชื่อว่าเป็นเมนูแบบโปรดของใครหลายๆคนเลย อืม ปูผัดผงกะหรี่เนี่ยนะคะ คือกลิ่นแบบของผงกะหรี่เนี่ยมันหอมมากๆ แล้วก็มันสดมากจริงๆค่ะ แล้วมันทำให้แบบ มันดีอะค่ะ มันฟินมากค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มาเที่ยวหัวหินนะคะ แล้วก็อยากจะทานอาหารทะเลสดๆ อร่อยๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศชิลๆนั่งสบายนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ป้ามาลีซีฟู้ดนะคะ การันตีทั้งความสดและอร่อยขนาดนี้นะคะ ขอมอบให้ไปเลยค่ะ ป้ายความอร่อยจากคลับอร่อยนะคะ ให้กับป้ามาลีซีฟู้ดค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าที่หัวหินเนี่ยนะคะ มันจะมีอาหารอย่างหนึ่งค่ะ ที่คนหัวหินเนี่ยชอบกินมากๆ เป็นอาหารประจำท้องถิ่นนะคะ นี่เลยค่ะ มีทั้งปลาหมึกย่างนะคะ มีหอยย่างนี่มีปลาแผ่นย่างด้วยนะคะ และนี่ก็คือร้านสุดท้ายนะคะ ที่จีนจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาสัญจรมาชิมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปนั่งรอตรงนู้น เริ่มจากนี่เลยปลาริวกิว อืม นี่นะคะ คือปลาหมึก น่าจะเข้ากันดีเนาะกับน้ำจิ้มอันนี้ แหม อืม อร่อยอ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ค่ะ คือหอยแมลงภู่ อืม แต่จริงๆเราแอบชอบปลาหมึกสุดเลยอะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานของที่มีเฉพาะท้องถิ่นที่หัวหินเนี่ยนะคะ อย่างหอยเสียบไม้หรือว่าปลาหมึกเสียบไม้เนี่ยนะคะ ก็สามารถมาทานได้ที่นี่เลยค่ะ หอยเสียบมะละกอพี่เบียร์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจิงก็พามาสัญจรมาชิมอาหารอร่อยๆในหัวหิน ที่คนพื้นที่เนี่ยเขาชอบกินทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนคราวหน้าเนี่ยเราจะพาไปอร่อยกันที่ไหนนะคะ สามารถติดตามได้ค่ะใน ดับเบิลยู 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 ดอท คลับอร่อย ดอท คอม นะคะ หรือว่าสามารถร่วมสนุกหรือว่าพูดคุยกับเราค่ะ ได้ที่ Facebook Fanpage Club Aroy ค่ะ แต่วันนี้นะคะจินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ